ฝั่งนี้ สูตรปุ๋ย
เอาแลนแลนแลน
จุดแล้วครับ ผู้ให้การสนับสนุนสวนหน่อไม้บ้านคำปู
แลน
ป๋าเด่น ร่วมรุ่นพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วก็ช่างชุดรับประกันคุณภาพขึ้นแล้วครับขึ้นอย่างสวยงาม มีผู้สนับสนุนเพิ่มเติมนะครับห้อยไหว แล้วก็ ศิลปสอนฟาร์ม เสียตั้ม นะครับที่สนับสนุนบ้างนี้
กลางหรือไม่เอาลมติดลมติด ลมติดกง ลมติดกง
เวลายังเป็นทางการ สองห้าสองเก้าเราและนาย
ลมไม่กลาง
ทำเวลาได้ สองร้อยเก้าจุดสี่ศูนย์ วินาที
ครับลำดับที่สิบแปดเข้าเลยนะครับลำดับที่สิบแปด
ลมมอกลางนะครับบางนี้ มันเข้าไป
ล่มไม่กลางมองงานล่มไม่กลาง
เข้าไปของใน เข้าไปของใน นั่นนะครับ
ครับ ครับครับจากลำดับที่สี่สิบแปดไปใช่ไหมครับ
วีด
ครับครับเลื่อนมาหนึ่งลำดับ
คลืม คลืมคลืมนะครับ
นะครับเราก็เรียกไปตามลำดับ
ลมไม่กลางเลย